ล เชิญเลยครับเชิญคุณเจสสิก้าครับ คุณเจสสิก้าครับสักครู่เดียวเท่านั้นนะฮะมีของขวัญมอบให้กับ แม่ชมนะฮะและน้องเกลด้วย เชิญครับ เชิญเลยครับ สักครู่นะฮะ
เดี๋ยวขึ้นไปดูครับ เดี๋ยวขอดูว่านางลงอะไรไปแล้วบ้าง
นี่แหละฮะกับความพิเศษครับทุกท่านแล้วก็เยี่ยมชมกันได้นะฮะกับส่วนต่างๆเลยนะฮะที่เราเนรมิตให้กับเป็น Merryville 2025 เลยนะฮะ ส่วนตอนนี้น้องเกลจะช่วยเก็บ confetti ใช่ไหมฮะ <laughs> สักครู่เดียวเท่านั้นนะฮะขออนุญาตตามตัวคุณเจสสิก้าเพราะว่ามีของที่ระลึกนะฮะมอบให้นะฮะระหว่างนี้ ช็อตสุดพิเศษนะฮะจากดร.ณัฐกิจครับแล้วก็น้องๆ 4EVE นะฮะได้ถ่ายรูปกับ Secret Art Toy ครับทุกๆคนนี่คือแม่ชมบอกแล้วนะว่าแบบเฮ้ยอยากจะเก็บ moment นี้ไว้เก็บแบบ proportion นี้ไว้อะนะฮะแต่ proportion นี้ออกมาเป็น 4 เมตรเท่านั้นเองครับนี่คือ Art Toy ที่ใหญ่มากนะครับทุกๆคนเป็น Secret Art Toy ที่เป็นความภาคภูมิใจของแม่ชมมากๆเลยจริงๆแล้วก็ถือกล่องของขวัญด้วยนะเปรียบเสมือนน้องเกลมอบของขวัญให้กับทุกคนเยี่ยมมากเลย ใช่ไหมน้องเกลเก่งมากครับ มาฮะคุณเจสสิก้าเชิญเลยครับ